สวัสดีครับวันนี้พวกลูกไทญ้อคนขายแฮงเก้าคนเดิมครับพี่น้องครับนี่ครับ เบิ้งรถคีบอยครับวันนี้ใส่รถ แต้นครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดคูบูต้าห้าสิบแรงครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับนี่ครับ ใส่คีบครับ นี่ครับอันนี้ รถอีแต้นครับติดเครื่องยนต์ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับบอกเลยนี่ครับ นี่ครับสุดยอดนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับแดงเต็มครับคันนี้กันเลยครับแดงเต็มบอกเลย นี่ครับ คนโซนหน้าแดงเต็ม นี่ครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับนี่ครับ นี่ครับจัดเต็มกล้องเลยประมาณ สิบเอ็ด สิบสองตันครับเต็มกล้องเลย นะครับ นะครับ อันนี้แต้นติดเครื่องรถไถครับอันนี้ครับ สิบห้าแรงครับนี่ครับไถสิบห้าแรงนี่คูโบต้า สิบห้าแรงขัดจ้างดีครับ คันนี้ก็ถือว่าจัดจ้านครับคันนี้ ครับกำลังใส่ครับ นี่ครับ เต็มกล้องเลยครับ เอ จัดเต็มกล้องเลย นะครับ นะครับรถ ไล่ยี่สิบตันครับอ้อยปลานี่ครับ นะครับ อันนี้ก็แตงเต็มเหมือนกันครับ อันนี้ไล่เจ้าของครับ มันครับ อันนี้ครับเห็ดเกษตรครับ ลูกไข่ญ้อเห็ดเกษตรครับ นี่ครับมันนี่ส่วนมันครับส่วนมันลูกไข่ญ้อครับ นี่ครับ บอกเลยครับนี่ครับหัวมัน ใหญ่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ได้ดีอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนมันลูกไข่ญ้อครับอันนี้ครับ ครับ เตรียมกล้องดีครับอ้อยครับบอกเลยสุดยอดดี นะครับ นี่ก็แต่งเต็มเหมือนกันครับรถเลยครับนี่ครับมีหม้อก๋วยเตี๋ยว วัยรุ่นทำกินครับอันนี้ครับ แต่งเต็มดีๆครับ นะครับ สองคันอีแต๊นครับ อันนี้มีแต่ไซส์อีแต๊นครับ บรรทุกครับ ครับ นะครับพี่น้อง นี่นะครับ สาวไร่อ้อยครับ ตัวดำทำแต่งานครับ อ้อยเผาครับ ครับ นะครับ ป่าอ้อยครับ บรรยากาศ รถคีบครับ บอกเลย ฝนก็ตกครับ ครึ้มครับมื้อนี้ฝนตกรินครับ เฮ็ดงาน เล็งกับฝนครับ น้อยฝนตกแล้วเข้าไร่บ่ได้ครับ นี่ครับ ยังดินดำครับ ปลูกงามครับอ้อยครับ ครับ ป่าอ้อย งามๆเลย นะครับ ส่วนลูกไทญ้อครับ อ่าครับ ป่าอ้อยลูกไทญ้อครับ ตัวนั้นครับ ยังไม่ได้ตัด ทีมงานเรา ตัดเก็บมันอยู่ครับ จ้างเพิ่นมากู้มันให้ครับ ครับ มันหัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ปีนี้ครับ ครับ มันหัวน้อยกะล่อนกะแล่นครับ มันตกกะโหลกเด้ครับ ปีนี้ ปีกายได้ไร่ละห้าหกตันครับ ปีนี้ย้านบ่ถึงครับ ประมาณไร่ละสองสามตันนี่ละมั้งครับ ปีนี้ครับ หัวมันบ่ดีครับ นะครับ พู้นครับ เพิ่นก็ตัดอยู่พู้นครับ จ้างเพิ่นครับ ไร่ละ เพิ่นเอารับ เพิ่นเหมาครับ เหมากู้ครับ ตันละหกร้อยครับ ครับ ลูกไทญ้อก็เลยจ้างเพิ่นครับ เจ้าของบ่มีอุปกรณ์เด้ครับ ครับ เพิ่นมีรถตักพร้อมครับ ครับ วัยรุ่นทำกินครับบัดนี้ ใส่เต็มกล้องเลย แหมจัดเต็มกล้องนี่ดีครับ คันนี้ครับ อีแต๊นคันนี้ครับ บอกเลย นะครับ เพิ่มอีก จัดเต็มกล้องครับ ครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ใส่คีบครับ ใส่คีบได้ครับ คีบรุ่นน้อยครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็รับ คีบตันละแปดสิบบาทครับ นี่ครับ ได้ดีครับ รถคีบก็ได้ครับ นะครับ แหมจัดเต็มกล้องให้ดีเนาะ โอ้ ครับ เอาครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกไทญ้อด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ